เคาน์เตอร์พี่เคาน์เตอร์
เล่นชื่อเขา
มาสวยมาก number one
ผมโดดมาเล่นบ้านสามหน่อเลยปะ
วิ่งก็แตกอะกูบอกเลย เฮ้ยเยอะว่ะเออกูตกใจไม่ใช่มีตัวเดียว
เฮ้ยมึงเปิดดิเปิดดิทำไมวะ
เข้าในบ้านพี่
นี่ไหนพี่เต้ย
วิ่งหนีแล้ว
เดี๋ยวนะในเมือง
เฮ้ยไฟยิงหลัง
ผมยิงผมยิง แต่เดียวสวย
มันไม่สวนวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ได้พี่ผมยิงมันโดนเร็ว
ไม่ถ้ามันสวนเมื่อกี้มันสวนตายนะถ้ากู
ไม่ตายผมยิงโดนดู
ตายหนึ่ง
ในโพสในโพสเยอะระวัง
โอ้ยมันตามมาแล้ว พี่ถ่ายมาพี่ถ่ายมา
พี่พี่พี่ดันมันดันดันมันในเล็กดันมันในเล็ก
ใครไม่มีเซนมาใส่กับผมมะ
ผมผมไม่มีผมไม่มี
มามามา
เติมอะไรนะนนท์
ชื่ออะไร
เจวีเพื่อน
กูทิ้งแล้วนะ
ไหนวะ ไหนวะ
โอ้โหมึงแหกตาดูดิ
อ่ะทิ้ง
ทิ้งแล้วครับทิ้งแล้ว
บอกมาบอกมา ตาย
แตกนี่พี่แตกนี่เอาเลยเอาเลย
โอ้กูตาย
กูตาย
ตกไอ้เหี้ย
เอ้าคือไปแล้วแท้
ไม่งออกรอบรู้ที่
อันหนึ่ง
ผมได้สไน
ไม่ได้ดังเลย
รอบ
ดัง
ผมได้สไนนะสไน
ดังดัง
เออ
ไปเลย
กูรอบ
โย
ไฟเกิดบานเลย
โยโย
โย
มาเล่นเลยโย รอก่อนเดี๋ยวดันเดียว
เงียบไม่เงียบแบบนี้เพื่อนกูใส่ลงเป็นสุดท้าย
มีจะได้ใส่ไหมเพื่อน
ไม่มีไม่ได้เก็บเลย
ไปสองชั้นพี่
โอเคนะ
พี่เตี้ยไปยังเนี่ย
ไหนหาแลกเซต
โอ้พี่โดนเราเราไปได้มามันอ้อมซ้ายมาแล้วเรา มันดันออกไปหมดแล้วนะระวังนะ
ซื้อแม็ก
อันนี้อยู่ไหนกันอะในโพสเหรอ
ไม่พี่สองชั้นสองชั้น
ไม่สองชั้น
สองชั้นเลย
มีตัวไหนหาแลกเซต
ไม่ต้องยิงนะจนกว่ามันจะวิ่งเข้าสองชั้นเงียบไว้เงียบไว้อะมันไม่รู้หรอกว่าเราไปไหน
รถสองชั้นครับสองชั้นครับ
ใครไม่มีเซตบอมกูนะกูมีนะ
ไม่มีครับ
แล้วมันอยู่ไหนกันอะไหนอะ
ตกใจ
ใครไม่มี
พอเงียบๆไว้นะจนกว่ามันจะขึ้นเงียบๆไม่ต้องเดินเลยเข้าใจปะ นิ่งไว้อะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะหายไปเองไม่ต้องยิง จนกว่าเพื่อนจะไปรวมหมดหมด
โดมใครวะโดม
พี่เองละน้อง
มาแล้ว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 
ไอ้ยะ
มาถูกมาแล้ว
เฮ้ย
มาละ
อย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงมันยังไม่รู้
มันยิงละ ร้อยแต่มันไม่ได้ละ
มันไปแล้วมันมันรู้อะดูดิ มันรู้อะน่ะมันรู้อะ
มันรู้เหรอ
เอาหนึ่งหนึ่งซ้ายหนึ่ง
สวยเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
แตกหนึ่ง
มาสองเลยเหรอ
สวยสวยสวย
เฮ้ยสไนเอาแล้วไอ้นนท์
ตาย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 
สวยเอาเราแตกสวย
ตาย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 
สวยนนท์ยังยังไม่หมดนนท์ข้างในห้องใน ห้องในห้องในห้องในอีก
เลยเลยนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอย
อย่า
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เก็บหมดเก็บหมด
เลย
วิ่ง
ผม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 
อันหนึ่ง
คะแนนเหลือตัวเดียวพี่ยิงนี่มืด
ตัวนั้นเร็ว
แตก
สวยหมด
ยิงหมดยิงหมดโหล ยิงหมดเลยยิงหมดเลย
หมด หมดหมดหมด
โอ้พี่เต้ยพี่คิวไง
นนท์นนท์มีไก่มีไก่นั่งนนท์มีไก่นั่ง
เก็บเก็บเร็วๆอันนี้มาแต่เอ็กเอ็กเอ็มเอ็กเอ็มอยู่พี่
พี่เซฟผมดีได้ปะพี่เซฟผมดีได้ปะ
เร็วเร็วเร็ว
ผมขอดีด้วยนะ
วอร์ดดิด้วย
พี่เต้มาสไนพี่เต้อยู่ไหน
น้อย
ไหนไหน
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยพี่ได้แล้ว
ไปดีไปก่อนดีไปก่อนดีไปก่อน